หลวงพ่อแก้ว ติสสสุวรรณโณ วัดพรหมจารีราม หรือวัดนางสาว อำเภอกระทุ่มแบน จังหวัดสมุทรสาคร พระเกจิดังแห่งเมืองมหาชัย ผู้สร้างพระเหรียญหล่ออันเลื่องชื่อ หลวงพ่อแก้วได้ไปศึกษาวิชาอยู่ที่วัดระฆังโฆสิตาราม กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี แต่ได้เกิดป่วยขึ้น ทำให้ศึกษาได้ไม่สะดวกนัก เลยกลับมารักษาตัวอยู่ที่วัดนางสาว และที่บ้านโยมพ่อโยมแม่ และเมื่อท่านหายป่วยแล้ว จึงได้ไปศึกษาวิชาเพิ่มกับพระอธิการนิน และหลวงพ่อเกิดวัดนางสาว ต่อมาท่านได้ไปลุกขมูลกับพระอาจารย์เส้ง และหลวงพ่อทับวัดหงส์ ในสมัยนั้นหลวงพ่อทับถือว่าเป็นเกจิเฒ่าจอมขมังเวทแห่งเมืองสาครบุรี เมื่อท่านสำเร็จวิชาต่างๆหมดสิ้นแล้ว จึงได้ย้ายกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดนางสาว หลังจากที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดนางสาว ท่านได้พัฒนาวัดอย่างสุดความสามารถ ทั้งการสร้างเสนาสนะต่างๆ การจัดการงานก่อสร้าง งานปฏิสังขรณ์ถาวรวัตถุ การบูรณะอุโบสถเก่าที่ตลิ่งเริ่มพัง และด้วยคุณงามความดีของท่านที่พัฒนาวัดอย่างต่อเนื่อง จึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระครูชั้นประทวน หรือเจ้าคณะตำบลในสมัยนี้ และเป็นพระอุปัชฌาย์ และเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ หลวงพ่อแก้วท่านได้จัดทำพิธีเททองหล่อพระประธาน คือหลวงพ่อดำ เพื่อประดิษฐานในอุโบสถหลังใหม่ พร้อมกับหล่อพระเครื่องอีกสามพิมพ์ คือพิมพ์พระพุทธชินราช พิมพ์หลวงพ่อโต ปางสมาธิปรกโพ และพิมพ์ปิดตามหาอุด สร้างด้วยเนื้อโลหะผสม โดยนำชนวนโลหะที่เหลือจากการหล่อพระประธาน มาเททองหล่อแบบโบราณ และด้วยหลวงพ่อแก้วมีความเคารพนับถือหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วอย่างมาก อีกทั้งชาติภูมิเดิมของหลวงปู่บุญเป็นชาวอำเภอกระทุ่มแบน ท่านจึงได้นิมนต์หลวงปู่บุญมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในสมัยนั้น ร่วมนั่งปลกปลุกเสกอีกหลายรูป อาทิเช่น หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม หลวงพ่อทาวัดพเนียงแตก หลวงพ่อห้อยวัดหอมเกล็ด หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน หลวงพ่ออาจวัดดอนไก่ดี พระอาจารย์พาวัดระฆัง เป็นต้น พระหล่อโบราณทั้งสามพิมพ์ เป็นฝีมือช่างคนเดียวกับที่แกะแม่พิมพ์เหรียญเจ้าสัวของหลวงปู่บุญ ลูกศิษย์และผู้ศรัทธาต่างบอกว่า พระหล่อของหลวงพ่อแก้ว เป็นของดีที่ทรงคุณค่า เป็นที่นิยมและหวงแหนของนักสะสมพระเครื่องอย่างมาก เพราะมีประสบการณ์ต่างๆมากมายเป็นที่ประจักษ์ พุทธคุณเด่นทางด้านแคล้วคลาด คงกระพัน เมตตามหานิยม ท่านมรณภาพในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพ พันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม สิริอายุ เจ็ดสิบ ปี พรรษา สี่สิบสี่ ฝากกดติดตามกดหัวใจกดแชร์เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครนะคะ และสำหรับคนที่ต้องการเช่าบูชา พระเครื่องพระแท้ กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ หรือทักมาสอบถามพูดคุยกันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ